สวัสดีค่ะอีซูซุตังปักบริการสาขาน้ำยืนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำแคมเปญดีๆสำหรับลูกค้าที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ เพียงลูกค้าเข้าเช็คระยะติดต่อกัน 3 ครั้งขึ้นไป ลูกค้าจะได้รับส่วนลดพิเศษ ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่สูงสุดถึง 1,100 บาทเลยทีเดียวค่ะ และ แบตเตอรี่ตรีเพชร POWER MAX ของเรายังมีการรับประกันที่ยาวนานถึง 18 เดือน หรือ 30,000 กิโลเมตร แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ และพิเศษสุดสำหรับลูกค้าที่เข้ารับบริการที่อีซูซุตังปักสาขาน้ำยืนของเรา ฟรีทันทีบริการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในห้องโดยสารเพื่อป้องกันไวรัสโควิด-19 ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทางเราขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้อีซูซุได้ดูแลคุณตลอดมาค่ะ